สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปคนโสดของธาตุน้ำนะคะ ในปักแรกของเดือนมิถุนายน 2565 นะคะธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิกนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราก็คือทางไทยนั่นเอง วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะเพื่อนๆ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ธาตุน้ำทั้งหมดนะคะ มันก็เป็นสถิติด้วยเพื่อนๆ มันอาจจะไม่เกิดก็ได้ อะไรที่ดีๆนะคะ มินก็อยากให้คุณเก็บไว้นะเพื่อนๆธาตุน้ำอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ ไพ่ตรงนี้นะ มาฟังกันนะคะ โอ้ไพ่ใบแรกของคุณเป็น The Sun เพื่อนๆ The Sun นะคะ ความสำเร็จความสมหวังมาแล้วนะคะ สิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวงมาแล้วนะคะ The Sun เป็นเทพพระอาทิตย์เนาะนะคะ ท่านให้ความสว่าง ให้ความอบอุ่น หรือให้สิ่งดีงามกับเรา หรือบางท่านนะคะอาจจะมีองค์พระพิฆเนศนะคะ ที่คอยปกปักรักษาอยู่นะคะ ตรงนี้ The Sun หนึ่งนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ คุณรู้สึกว่าคุณสวยขึ้นนะช่วงนี้ คุณรู้สึกว่าคุณมีออร่านะเพื่อนๆเนาะ10 เหรียญ บางท่านน่ะอาจจะออกรถใหม่ก็ได้นะคะ อยากจะได้รถใหม่ อยากจะออกรถใหม่ หรือนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณรอคอย บางท่านอาจจะขายรอขายอสังหาที่ดินเป็นนายหน้านะไพ่พวกนี้นะ หรือเราอาจจะได้ที่ดินหรือต่อเติมบ้านสร้างบ้านอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ หรือช่วงนี้ทำงานนะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำลูกค้ามีเยอะเข้ามาณตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคิงถือไม้เท้ามีความสามารถนะคะ แล้วก็นะคะเป็นสภาวะผู้นำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะตามมานะคะ เพื่อนๆธาตุน้ำ มาดูกันอันนี้ไพ่โยกกัน ไนท์ถือถ้วย6ถ้วยนะคะ ใครก็ตามที่ห่างไปหรือรักเลิกเลิกหรือเดี๋ยวจบเดี๋ยวเลิกก็นะคะ เราก็โสดได้เหมือนกันนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ถือว่าอยู่ในหมวดนี้นะคะ ของหมอมินนะคะ มีใครสักคนหนึ่งนะคะไนท์ถือถ้วยนะคะ มาขอโอกาสจากเราเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ เพราะ6ถ้วยอาจจะเป็นคนเดิมในอนาคตคนเดิมที่เคยห่างไปก็ได้นะไพ่นี้ตกตำแหน่งอนาคตนะคะ มีใครสักคนเป็นคนที่นะคะกลับมาง้อคุณ แต่ที่หมอเห็นนะชาวธาตุน้ำนะคะบางท่านนะ1ถ้วย คุณอาจจะเจอความรักไปแล้วด้วย อาจจะเป็นคนอายุน้อยนะ The Sun นะคะ หรือถ้าไม่อายุน้อยแปลว่าถ้าเขาอายุเยอะกว่าเราหรือเท่าเรา แปลว่าคนคนนี้เขามีความรู้สึกว่า นิสัยน่ารักนะเพื่อนๆนิสัยน่ารักแบบเด็กๆนะคะเป็นคนที่ เราคบแล้วเรารู้สึกมีความสุข เขาอาจจะเป็นคนเด่นคนดังก็ได้นะ หน้าตาดีหรือโปรไฟล์ดีมีชื่อเสียงในวงสังคม นะคะถ้าเป็นดาวก็อาจจะดาวมหาลัยนะคะเพื่อนๆเนาะในที่ทำงานอาจจะคนที่นะคะมีคุณค่าแห่งองค์กรมีนะคะ คนแบบนี้นะคะ สังคมให้การยอมรับนะคะ เป็นคนที่สังคมให้เกียรตินะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคุณอาจจะเจอนะคะ ไม่ว่าจะเด่นดังทางด้านใดนะคะ ขึ้นอยู่กับ ตัวของคนนั้นนะคะ หมอจะอ่านเจาะจงให้ใครไม่ได้มันอาจจะมีแบบที่หมอพูดนั่นแหละคุณอาจจะเจอแล้วนะคะ ตรงนี้คนนี้เป็นคนเก่งไม่ว่าอายุเท่าไหร่เขาเป็นคนที่ มั่นคงทางด้านการเงินนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงก็ได้นะหน้าตาทางสังคมบางคนนะบางท่านอาจจะทั้งคนใหม่คนเก่าทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าจะเป็นยังไงว่าจะรับไหมแต่คนคนนี้เข้ากลับมา คุณเหนื่อยนะเพื่อนๆที่ผ่านมาเนาะ The Strength นะคะ คุณอดทนกับคนนี้มาเยอะสภาวะที่ยากลำบากกับเขามาเยอะแหละนะคะทีนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะคิดได้หรือเปล่า นะคะ The Star ที่ผ่านมาเพื่อนๆคุณเทใครบางอย่างทิ้งไปหรือถูกเทก็ได้นะหรือคบกันแล้วรู้สึกเรามีสถานะอะไรเราก็ไม่รู้นะคะ ห้าไม้เท้ามันเป็นสภาวะบางคนนะคุณเห็นไหมนะมีคนเป่าหูไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือบางท่านอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้พวกเรามีปัญหากันนะคะหรือพวกคุณนี่แหละมีปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆวนๆเวียนๆนะคะตรงนี้นะคะ มันเป็นอย่างนั้นและเขาก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเราทัศนคติไม่ตรงกันได้ด้วยเขาทำงานเก่งไหมเพื่อนคิงถือไม้เท้ามีหน้าที่การงานหรือเรียนหรือทำอะไรที่เขาจะทำเยอะเขาไม่ค่อยมีเวลาหรือเปล่าความรักมันไม่ได้เป็นอย่างที่ เราคิดทั้งที่เรา รักนะเราควีนถือถ้วยอะเราจริงใจกับเขานะที่ผ่านมาเราอาจจะมีอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ความรักความสัมพันธ์มันไม่โอเคอะนะคะเขาอาจจะใส่ใจแต่เรื่องตัวเองก็ได้มาดูปัจจุบัน นะคะไพ่ตัวนี้ขึ้นมา The Lover แน่นอนแหละ ทั้ง7ถ้วย The Lover ชาวธาตุน้ำคนโสด ดวงมีเสน่ห์มากนะคะแต่ตัวเรา นะคะมากกว่าที่รู้สึกว่า เรามีความสุขกับการอยู่กับตัวเองมีคนเข้าหาเยอะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเรานะคะที่จะรับไว้ไหมบางคนอธิษฐานขอพรบางคนเจอคนใหม่ไพ่ตรงนี้แต่ว่าไม่ว่าจะสถานการณ์ใดคุณก็ฮอตอะมีคนเข้าหาแต่มันอยู่กับชาวธาตุน้ำว่าคุณจะรับไว้ไหมแต่หนึ่งในนั้นคุณจะรู้สึกดีกับใครสักคนนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นคนเก่งมีความสามารถ คุณอาจจะเจอหรือดีลกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะตรงนี้ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร เมถุนนะคะเมถุนลัคนาเมถุนและชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ มาดูกันนิดนึงว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมา5ไม้เท้า4เหรียญ7เหรียญ คิงถือดาบ2ถ้วย ไนท์ถือเหรียญ10ไม้เท้า4ถ้วยนะคะ8ถ้วย ที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำหนึ่ง คุณอาจจะมีปัญหานะคะเรื่องความวุ่นวายก็ได้นะคะไม้เท้าวุ่นวายหลายฝ่ายหรือเรานี่แหละวุ่นวาย คนคนนี้เป็นคิงถือดาบนะคะเนาะเขาเป็นคนที่ซีเรียสเป็นคนจริงจังนะคะตรงนี้ ก็ได้นะหรือเราก็ได้นะคะไพ่อาจสลับกันได้แต่ตัวเขาอาจจะง่วนอยู่กับการสร้างงานสร้างเงินอยู่กับการที่จะทำอะไรให้กับตัวเองนะคะเป็นคนที่กักความสัมพันธ์ก็ได้นะ หรือรักแต่ตัวเองทั้งที่เรารู้สึกดีนะคะให้กับเขาเราพยายามหยิบยื่นโอกาสดีๆให้เขา แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยตอบรับมันเป็นสภาวะที่ทนนะเพื่อนๆเหนื่อยกับคนคนนี้นะคะ ในสภาวะที่เราอาจจะแบกคนเดียว นะคะไพ่ตรงนี้แบกรับนะคะ ความรู้สึกคนเดียว มันมีความรู้สึกว่ามีคนที่รู้สึกเบื่อ ความรักมันไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง เราอาจจะให้อะไรกับใครมาเยอะนะคะ หรือให้ใจหรือพยายาม take action แต่เขาก็ไม่ตอบสนองนะคะไพ่ตรงนี้เรารู้สึกว่าเอ้ย นะคะ เราถอดใจเพื่อนๆ รู้สึกดีนะ แต่เราก็เดินออกมาดีกว่ามันไม่เติมเต็มให้กับเรานะทั้งที่เขาก็เหมือน เราก็รู้สึกว่าเขาอาจจะมีใจให้เรานะ แต่ว่ามีใจมันเป็นแค่2ถ้วยเพื่อนๆ มันต้องมีใบอื่นๆผสม มันต้องมั่นคงมากกว่านี้ แต่ไพ่ตรงนี้มันบอกสถานการณ์ที่นิ่งนะคะ ที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เราก็คาดหวัง เราก็รอว่ามันจะดีขึ้นไหม แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีขึ้น นะคะ ตรงนี้นะ มันรู้สึกกดดันกันด้วยที่ผ่านมานะคะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ เพื่อนๆ มาดูกันนะ ว่าคนที่คุณจะเจอเนี่ยแหละนะคะ พูดถึง คนโสดนะ คนที่คุณจะเจอตัวตนเขาเป็นยังไง เพื่อนๆธาตุน้ำ The Hermit นะคะ Hermit นี่ชาวกันลัคนากัน เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะครูบาอาจารย์ เป็นคนที่กำลังศึกษาอยู่ หรือเป็นคนที่เป็นหมอเป็นแพทย์ได้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้ นะคะ แต่ว่า เขาเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึง The Sun นะคะ มาดูตัวตนนะคะเป็นยังไง8เหรียญ หรือเป็นคนมีสติปัญญาดีก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ 2ไม้เท้า นะคะ The Judgment The World นะคะ Knight ถือถ้วย ประการแรกนะคะ ตัวตนเขาเป็นยังไง คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับคุณมาก่อน อาจจะเป็นคนเก่า คนที่เคยคุยห่างไป คนลำดับที่เท่าไหร่หมอไม่ทราบได้นะเพื่อนๆ บางคนในรอบ 2-3 ปีเราอาจจะคุยกับใครแล้วห่างกันไป อาจจะ 2-3 ท่านอย่างนี้ก็ได้ มีโอกาสบางคนจะมาขอโอกาสเรานะคะ แต่สำหรับบางกรณีที่โสดเลย แปลว่าคนคนนี้หนึ่งคุณอาจจะเจอทางโลกออนไลน์ หรือในสายกลุ่มงานกลุ่มเพื่อนนะคะของคุณคุยประสานงานแล้วเริ่มรู้สึก นะคะเป็นกัลยาณมิตร เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะนะก็ได้คุยกันระยะยาวนะคะ เพื่อนๆนะเขาจะตะลุยจีบคุณก็ได้นะ Judgment นะคะเป็นคนที่รู้สึกว่านั่นแหละอันแรกๆเป็นคนเก่าอย่างที่หมอพูด 2 ก็คือ มันเหมือนพรหมลิขิตนะเพื่อนๆเห็นไหมนะคะ Wheel of Fortune กับ Judgment เป็นพรหมลิขิต ขีดให้มาต้องเจอกันกับคุณบางคนอาจจะเจอแล้วก็ได้ อาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาติ อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงนะเห็นไหมไพ่ขึ้นมา เป็นคนที่นะคะ สนใจเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลัก เป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นอาชีพที่หมอพูด อาชีพที่หมอมินพูดนะคะ ก็แปลว่าคนนี้เขาเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งเนาะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาหน้าที่การงานโตไม่ว่าจะอายุน้อย ก็ตามหรืออายุมากเขาก็ยัง นะคะ ยังหน้าเด็กก็ได้นะ หรือว่าก็เป็นคนสติปัญญาดีนั่นแหละนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเจอทางโลกออนไลน์ หรือเจอต่างประเทศหรือพรหมลิขิตให้เจอกัน ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลนะคะ ยังไม่ถึงเวลาก็ไม่อาจเจอกัน อาจจะสวนทางกัน แต่ถ้าเมื่อพรหมลิขิตหรือถึงเวลาที่จะเจอเพื่อนๆนะคะ อยู่ไกลกันคนละซีกโลกคนละซีกประเทศมันก็ต้องเจอกันนะคะ ตรงนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่า นะคะเขาคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ มาดูกันว่า เขาคิดยังไงกับชาวธาตุน้ำนะคะ1ดาบเนาะไพ่ใบแรกขึ้นมา8ไม้เท้า6ไม้เท้า3ไม้เท้า1ถ้วยนะคะThe Judgment 3ดาบ Justice The Chariot เด็กถือถ้วย King ถือไม้เท้า Emperor นะคะ สี่เหรียญนะคะเพื่อนๆตรงนี้ขึ้นมา1ดาบนะคะเขาเป็นคนที่เขารู้ความต้องการของตัวเองคุณก็เหมือนกันนะชาวธาตุน้ำคุณก็ชัดเจนกับตัวเองอะไรที่คุณสนใจนะคะคุณถึงรับไว้คุณถึงต้องการหรือคุณถึงจะเดินหน้าเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเพราะว่า เราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้มีอะไรดีถูกไหมเรามีอะไรดีเยอะแยะมากมายเราเป็นเดอะซันการหน้าที่การงานเราก็โตนะคะเพื่อนๆตรงนี้หรือเรามีความสุขกับการอยู่ตรงนี้มีก็ได้นะไม่มีก็ได้เพราะไพ่ตรงนี้เราเก่งเรามีความสามารถเราอาจจะเคยเสียใจมาเยอะนะคะเราเลยรู้สึกว่า ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นเพราะเราสบายๆเหมือนเดอะสตาร์แล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้แต่แน่นอนล่ะเขาคิดยังไงกับเราใช่ไหมหนึ่งดาบ คนคนนี้เขาอยากชัดเจนนะคุณนะ คะจติก บอกธาตุเพิ่มเข้าไปนะคะมีชาวตุลลัคนาตุลเดชแชร์ชาวกรกฎลัคนากรกฎ นะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะมีคนอายุน้อยด้วยนะคะในนี้ นอกนั้นก็นะคะบอกธาตุหมดแล้วนะคะที่จริงมันเป็นพลังงานหน้าไพ่เฉยๆหนึ่งนะคะมีคนบางคนนะสมมติคนโสดนะคุณจะเจอคนนี้หรือคุณเจอแล้วก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนอยู่ไกลรอการเดินทางนะคะ นะจติคือเกี่ยวกับเอกสารข้อกฎหมายข้อตกลงบางอย่างก็ได้นะคะเป็นคนต่างชาติเป็นคนแดนไกลนะคะคนคนนี้นะเขามันเหมือนเขาชัดเจนกับคุณแล้วนะคะมันเหมือนเขาผูกพันกับคุณ ไพ่ตรงนี้นะคะอยากเริ่มเดินหน้ากับคุณนะคะ สู่ชัยชนะนะไม่ได้มาเล่นๆนะ6ไม้เท้านะคะหมอดูเขาพูดตลอดเหมือนหมอพินพูดตลอดนะ6ไม้เท้านี่เป็นไพ่ victory แห่งความสำเร็จก็จริงแต่ไพ่นี้ไม่ได้รีบร้อนนะเพื่อนๆไพ่ตรงนี้ไม่ได้รีบร้อนก็จริงแต่ไม่ได้แปลว่า3วันเขาทักคุณมาอันนั้นไม่ใช่นะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะไม่หมายถึงก้าวทีละบันไดแต่สม่ำเสมอทุกวี่ทุกวันแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยเรียนรู้กันไปนะคะตรงนี้ขึ้นมาเขาอยากคุยกับคุณคนนี้เขางานเยอะงานมากนะคะเนี่ยเขามี passion กับคุณนะ บางท่านอาจจะเจอกันแล้วรอเดินทางนะคะรอมาเจอกันหรือบางท่านนะคะเขานึกถึงอยากจะคุยกับคุณนานๆเขาบอกคุณนี่แหละเป็นคนที่ชัดเจนและที่เขาอยากคุยด้วยอยากคบระยะยาวอยากมั่นคงนะคะตรงนี้เขารู้สึกผูกพันกับคุณ คนโสดนะคะ ตรงนี้ ในการบางกรณีนะมีนอยากบอกว่ามีคนที่ทำให้เคยทำให้คุณเจ็บและเสียใจนะคะเพื่อนๆ เขาเหมือนคนจากอดีตของคุณนะเนี่ย Judgment อยากปลูกสิ่งที่มันห่างเหินสิ่งมันที่เขาเคยหันหลังให้ นะคะเขาอยากกลับมาเหมือนเริ่มต้นใหม่อยากจะคบกับคุณ คนที่มีปัญหานะคะ ตรงนี้นะ อยากจะชัดเจนบางสิ่งบางอย่าง อยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้นะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาด้วย นะคะ ขอดูนิดนึง แต่ว่าคุณอาจจะต้องการหนึ่งดาบนะ เข้ามาแล้วคุณอาจจะคิดว่า เขาอาจจะคิดว่าคุณใจแข็งหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นคนเดิมนะ มาง้อคุณใจแข็งหรือเปล่า คุณเหมือนไม่ค่อยเหมือนเดิม เพราะว่า เราเคยคาดหวัง เราเคยเสียใจไงนะคะ เราเคยชัดเจนกับเขามาก่อนก็ได้นะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยเราเคยชัดเจน เราเคยจริงใจ ถือถ้วยอยู่ในมือ แต่เขามากกว่าที่ ไม่ค่อยชัดเจนกับเรา แต่มาตอนนี้เหมือนอยากได้เรานะคะ อยากคุยกับเรานั่นแหละ แต่เราอาจจะใจแข็งขึ้น ก็อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ หรือเราอยากได้ความมั่นคง อยากได้ความมั่นใจ อยากได้ความชัดเจน หรือเราจะตัดจบก็ได้นะเพื่อนๆบางท่าน มินมาขอดู action ก่อนนะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคนโสดธาตุน้ำนะคะ เนี่ยไพ่ของคุณขึ้นมาเห็นไหม The Star 2ใบละ The Star คือ ทุกคนมีความฝันมีความหวังหมดแหละ เราก็อยากได้สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่อยากได้ความมั่นคงกับเรา คนที่ชัดเจน คนที่จะเป็นครอบเป็นครัว เราไม่ใช่อยากมีความรักไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เรามีความฝัน เรามีความหวัง แต่ณตอนนี้ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ แล้วมันไม่ชัดเจน คุณรู้สึกว่าคุณอยู่สบายๆ กับการหาเงิน กับการสร้างความมั่นคงกับตัวเอง ก็จะมีคนมาเข้ามาหาบ้าง มาคุยบ้าง คุณก็คุยไปนะ แต่ตัวเราฟิก อยู่ที่ตัวเอง เพราะว่า The Star เป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่ค่อยอยากวุ่นวายกับใครมากๆ เพราะเราเคยวุ่นวายมาแล้ว เราเคยให้มาแล้วให้ใจนะมามีขอดูต่อนะคะ สองไม้เท้าเพื่อนๆ คิงถือไม้เท้า นะคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ เนี่ยคุณเป็นควีนดาวละ ถ้าใครมาง้อคุณ คุณไม่เอานะคะสำหรับคนเก่าบางท่านนะ ถ้าท่านใดนะคะ ก็คือรับไว้ อันนั้นมันเป็นเรื่องของบุคคล แต่มินอ่านตามไพ่หน้าไพ่ของมินเท่านั้น ถ้าหน้าไพ่ตรงนี้ควีนถือดาบของคุณบอกว่าอย่านะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะคะ ที่ผ่านมาคุณมีสภาวะที่เหนื่อย มีสภาวะที่เคยชัดเจนแล้วมือนึงพายออกไปคือพยายามนะคะ พยายามให้โอกาสตัวเองและเขานะคะ เพราะคุณเคยอดทนรอคอยอดทนหลายๆอย่าง แต่ตอนนี้เป็นควีนดาบแล้วคุณบอกคุณพอแล้ว มาง้อฉันตอนนี้ฉันสบายแล้วอ่ะ ดูสิ ฉันอยู่กับตัวเองได้แล้ว นะคะ ไพ่ติดกันแปลว่าคุณอาจจะไม่ค่อยรับคนเก่าก็ได้นะคะ บางท่านนะ ไพ่มันขึ้นมา เดี๋ยวขอดูนิดนึงแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงหนึ่งไม้เท้านะเพื่อนๆ ธาตุน้ำที่รองานใหม่ มีโอกาสได้งานใหม่มีโอกาส นะคะมีโอกาสที่ดีในชีวิตของคุณมีโอกาสใหม่ๆมีโอกาสได้เก็บเงินได้มากขึ้นมีโอกาสที่เราวางแผนเรื่องการเงินมันจะเป็นไปตามแผนนะคะไพ่ตรงนี้นะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะคุณอาจจะมีปัญหากับบางคนที่เขาดุดันกับเราก็ได้นะท่าที่ทำงานนะคะ ขอดูอีกนิดนึง Wheel of Fortune The Sun 7ถ้วยนะคะ ควีนเหรียญนะ10เหรียญ The World บางคนเกี่ยวกับต่างชาตินะคะเกี่ยวกับต่างชาติแดนไกล นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะอายุน้อยกว่าคุณ เด็กถือถ้วยอายุน้อยกว่านะคะ7ปีขึ้นไป7ปี10ปี15ปียังได้นะคะไพ่ตรงนี้นะ มันน้อยน้อยจริงๆนะคะไพ่เพจอะเนาะน้อยกว่า7ขึ้นไปนะคะเพื่อนๆนะคะ Emperor ไพ่ตรงนี้นะคะ Justice นะคะ10ถ้วยนะคะ คนโสดบางท่านนะคะมินพูดอย่างนี้ก่อนนะคะมินเห็นไพ่คุณแล้ว คุณจะเดินหน้าสู่ความสำเร็จคุณบอกมีครอบครัวที่อบอุ่นที่จริงคุณก็ฝันแหละอยากได้ครอบครัวถ้ามีความรักอยากได้ครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขมีความมั่นคงนะคะไพ่ตรงนี้มีความอบอุ่นมีความรักที่ดีต่อกันแต่ถ้ายังไม่ใช่คุณจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานคุณก็ยังมีครอบครัวคือคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอยู่กันมีความสุขตอนนี้ดีกว่านะคะสนใจเรื่องเงินเรื่องงานของเราไปสำหรับกรณีบางท่านสร้างความ สำเร็จให้ตัวเองคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและการเงินนะคะมีโอกาสได้เงินได้งานนะคะบางท่านที่รองาน แต่บางท่านนะคะมินว่าคุณมีคนเข้าหาเยอะแต่ตัวเรานะคะอยากได้ความชัดเจน เราอาจจะมีเขาเรียกว่าสกรีนคนเข้ามาเยอะเพื่อนๆเราอยากได้มาตรฐาน นะคะ เพราะว่าเราเคยมีความรักที่เสียใจเนาะเราก็ต้องอยากได้คนที่ชัดเจนอยากได้มาตรฐานของเราณตรงนี้นะคะ แต่ถ้าบางท่านมีคนใหม่เข้ามาแล้วนะคุณมีตัวเลือกเยอะแหละ อาจจะเป็นคนต่างชาติอันนี้มินพูดถึงทางไกลเยอะนะคะทางไกลจะเข้ามาเด่นมากเลยต่างชาติแดนไกลคนที่อายุน้อยจะเข้ามาเขามีหน้าตาดีมีชื่อเสียงเป็นคนมีหน้าตาทางสังคมประสบความสำเร็จนะมั่นคงทางการเงินนะคะ นะพวกนี้คือ Wheel of Fortune คือพรหมลิขิต แต่มินเคยบอกหลายหลายคลิปแล้วนะว่า คุณอาจจะเคยสร้างกุศลกันมาคนเราเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญถ้าเจอกันแล้ว นะคะ ความรักมันเหมือนสร้างวาสนาใหม่ในชาตินี้คือซื่อสัตย์จริงใจมันเป็นพื้นฐานนะคะเนาะเมตตาต่อกันนะคะถ้า แล้วก็นะคะซื่อสัตย์จริงใจนะคะแล้วก็เมตตาต่อกันเนาะแล้วก็สร้างบุญด้วยกันมันจะเป็นบุญวาสนาใหม่พวกคุณต้องหมั่นสร้างบุญด้วยกันนะคะมันถึงจะไปกันรอดแต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วนะคะไม่ดีต่อกันมันจะเป็นพรหมลิขิตได้ยังไงเพื่อนๆท่านไม่ได้ขีดเขียนให้ชีวิตคุณไปตลอดรอดฝั่งพวกคุณต้องสร้างเอาเอง มีโอกาสที่จะพบรักนะเพื่อนๆคนโสดกับคนไกลคนต่างชาติมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ นะคะไพ่นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะทีนี้มันขึ้นอยู่กับธาตุน้ำแล้วนะคะและขึ้นอยู่กับคนที่เข้ามาว่าจะเป็นยังไง บางท่านรองานใหม่สมัครงานใหม่โอกาสมีเงินเก็บมากขึ้นนะคะคุณจะสบายขึ้นบางคนกำลังมุ่งหน้าเรื่อง คิดจะต่อยอดอะไรทำงานเพิ่มเติมจากงานประจำเรื่องงานออนไลน์การค้าการขายก็ดีนะคะตรงนี้บางคน นั่นแหละค่ะไลฟ์ขายของขายสดขายของเนาะตรงนี้ได้นะคะ มินขออนุญาตเก็บ ทีนี้พอไพ่แนะนำนิดนึงนะคะ ไพ่แนะนำยังไงบ้าง ที่แชร์รีวอร์ดขึ้นมา The Sun สองไม้เท้า ควีนถือไม้เท้า6เหรียญนะคะ ความรักนะคะเพื่อนๆ คุณไม่อยากร้องขอจากใครอีกแล้วเนาะนะคะไพ่ตรงนี้หรือเราเป็นผู้ให้ นะคะเราอยากได้ความเท่าเทียมเราเป็นผู้ให้ความรักก็ต้องได้รับตอบกลับมาไม่มีนะคะที่ว่ารักคือความเสียสละ นะคะมันเป็นคำนิยามแต่ถ้าเรื่องจริงคือรักคือช่วยเหลือเกื้อกูลกันเมตตาต่อกันนะคะเข้าใจกันไพ่มันถึงหมายถึงความรักถึงจะไปได้ระยะยาวคุณไม่อยากได้ที่เราต้องร้องขอกับใครตลอดเวลานะคะเพื่อนๆเนาะ ความรักถ้าเขารักเราเราไม่ต้องร้องขอหรอกเขาจะทำเพื่อเราเพื่อนๆนะคะคุณรู้แล้วคำตอบของคุณคืออะไรนะสองไม้เท้าแน่นอนแหละ นะคะ ไพ่ตรงนี้บางคนจะเจอความรักทางโลกออนไลน์ บางคนเจอความรักที่โดดเด่นนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือตัวเราก็ได้นะจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำแต่ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะคุณเป็นคนเก่งนะ ควีนถือไม้เท้า The Sun ขึ้นน่ะตัวตนคุณด้วยคุณมีเสน่ห์มากๆแหละคุณจะมีคนเข้าหาแต่ตัวเรามากกว่าที่รู้สึกว่า เราต้องเลือกนะคะเพื่อนๆเนาะเราไม่อยากได้แล้วที่เหนื่อยกับความรักที่ผ่านมาเราอยากได้ความรักที่ชัดเจนนะคะคุณจะเจอนะเป็นความรักที่อยู่ไกลเพื่อนๆตรงนี้นะ ขอบคุณมากมายค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ดูดวงส่วนตัวช่วงนี้อาจจะคิวนะคะยาวหน่อยเนาะนะคะไม่ได้ยาวมากนะ 2-3 วันนะคะเพื่อนๆ ถ้ารอคิวได้แล้วก็จริตตรงมิน จริตตรงกับหมอมินเนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถาม กันได้นะคะแล้วก็ ขอบคุณมากมายเพื่อนๆนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามและเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ